พูดถึงภาพกล้องวงจรปิดก็ต้องนึกถึงผู้ชายคนนี้
ค่ะ
พี่เต้พระรามเจ็ด
อา
แกก็ยังเดิน
ได้อีกไหมได้เพิ่มไหม
เดินหน้า หาหลักฐานอะไรอย่างต่อเนื่องเลย
ค่ะ
อ่า
แล้วก่อนหน้านี้จริงๆเราเคยนำเสนอไปแล้วฮะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งพี่เต้มงคลกิจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน คนไปสังเกตเห็นว่าข้างหลังพี่เต้เนี่ยเหมือนจะมีเงาผู้หญิงอยู่ มีเงาผู้หญิงอยู่แล้วพี่เต้ก็บอกนี่แหละเงานี้แหละคือขออภัยนะไม่ได้มีการลบหลู่แต่อย่างใดพี่เต้บอกว่านี่คือวิญญาณที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมซึ่งตามเข้าไปทุกที่ครับ
โอ๊ย
แล้วผู้ใช้ TikTok คนหนึ่งก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เป็นช่วงที่จะเห็นที่เราวงแดงๆไว้นะฮะวงแดงๆเนี่ยใบหน้าเหมือนผู้หญิงอยู่ตรงเสื้อชูชีพด้วยครับ
อา
ชาวเน็ตก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาเลยบางคนก็บอกว่านี่แหละวิญญาณคุณแตงโมหรือเปล่าคุณเต้ครับคุณเต้มงคลกิจสุขสินธรานนท์โพสต์ใน Facebook ว่ารู้หรือยังทำไมผมถึงลุยเต็มที่เพราะมีวิญญาณที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมตามผมไปทุกที่นั่นเองเร่งผลทุกวันทุกคืนทีมข่าวครับเอาคลิปพี่เต้ลงพื้นที่วัดสร้อยทองเมื่อวันก่อนมาตรวจสอบพบว่าจุดที่ชาวเน็ตมองกันว่าเป็นหน้าผู้หญิงรู้ไหมฮะคืออะไร
อะไรคะ
โปสเตอร์ภาพพระสงฆ์ครับ
อ้าว
โปสเตอร์ภาพพระสงฆ์ติดไว้ตรงนั้นนะไม่ใช่หน้าผู้หญิงแต่อย่างใดเลยเนี่ยดูฮะ
อ๋อ
วงเขียวๆ
อ๋อ ชัดแล้ว
เออแม่
ค่ะ
พี่เต้ก็ทำให้ชาวเน็ตคิดไปต่างๆนานาเลย
ค่ะ
ครับ
รูปพระสงฆ์ชัดๆครับ
เออ นอกจากจะต้องลุ้นกับกล้องวงจรปิด ซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญแล้ว ต้องมาลุ้นกับอะไรแบบนี้ด้วย
ไม่ใช่วิญญาณแต่อย่างใดพี่เต้
ค่ะ
รูปพระครับ
อ่า
ส่วนโพสต์ล่าสุดของพี่เต้พระรามเจ็ดเนี่ยเป็นการบอกกำหนดการการลงพื้นที่หาคลิปจากกล้อง ซี ซี ที วี อีกหลายจุดเลยเขาจะไปไหนบ้างมีเทศบาลเมืองบางกรวยกรมเจ้าท่านนทบุรีแล้วก็ใต้สะพานพระรามห้าครับอ่ะใครอยากไปดูการทำงานของพี่เต้นะฮะตามไปได้เลย ไปหลายที่แล้วนะฮะ
ค่ะ อา